สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักช่อง Mummymai แม่บ้านศิลปินทุกท่านนะคะ วันนี้ใหม่มาพร้อมกับเมนูสุดอร่อยนั่นก็คือห่อหมกปลานั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันก่อนนะคะ ตั้งแต่การทำพริกแกงเลยนะคะ ใหม่ก็จะใช้หอมสำหรับสูตรเนี่ยเดี๋ยวใหม่แปะให้อีกทีด้านล่างนะคะ เราก็จะหั่นหอมแบบนี้เลยนะคะ การหั่นแบบนี้นะคะ ช่วยให้การทำเครื่องแกงของเราเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็พริกแกงเขาก็จะละเอียดง่ายขึ้นนะคะ ไม่ว่าเราจะนำไปโขลกหรือจะนำไปปั่น ก็จะทุ่นเวลาให้น้อยลงนะคะ เนี่ยค่ะ ใหม่ก็จะใช้วิธีการหั่นแบบนี้ผ่าสีนะคะ หรือแล้วแต่เพื่อนๆเลย คอนเซปต์ของเขาก็แค่ให้มันเล็กลง แล้วก็ให้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อมาก็เป็นกระเทียมค่ะ กระเทียมที่ใช้ในวันนี้เป็นกระเทียมจีนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีกระเทียมไทยเนี่ย ใหม่ก็แนะนำให้ใช้กระเทียมไทยมากกว่า เพราะว่ามันจะหอมกว่านะคะ แต่อันนี้ใหม่รีบ มีเวลาเพียงน้อยนิดก็เลยโอเค มีกระเทียมจีนก็ใช้กระเทียมจีนไปได้ไม่เป็นไรนะคะ เหมือนเดิ เหมือนกันเลยค่ะกับหอมก็คือเอามาปั่นให้ เอามาหั่นให้เล็กๆนะคะ ต่อไปก็คือผิวมะกรูดค่ะ ผิวมะกรูดเนี่ยก็จะใช้ประมาณครึ่งลูกนะคะ เพราะว่าถ้าใส่มากไปเนี่ยก็เดี๋ยวจะขมได้นะคะ ก็มาฝานบางๆแบบนี้เลย ต่อไปเป็นข่าค่ะ ข่าใหม่ก็จะมาหั่นเป็นแว่นๆบางๆแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะซอยออกมาอีกนะคะ ก็จะหั่นให้เล็กลงไปอีกนะคะ เพื่อที่เวลาไปปั่นเนี่ย วันนี้ใหม่ใช้วิธีการปั่นนะคะ เอ่อ เวลาไปปั่นเนี่ยก็จะได้ละเอียดแล้วก็ไม่สากปากนะคะ เวลารับประทานเครื่องแกงก็จะได้แบบเนียนๆน่ารับประทานนะคะ พักไว้ก่อนนะ พอหั่นเสร็จต่อไปก็มาหั่นตะไคร้นะคะ ก็หั่นหนาๆได้เพราะว่าเดี๋ยวเราไปปั่น แต่ว่าก็พอประมาณนะคะ ไม่ใช่หนามาก เดี๋ยวมันจะเป็นแบบแล่นใบนะคะ แบบนี้ อ่า เตรียมไปก่อนนะคะ ใส่ตะกร้าหนึ่งไว้อย่างนี้ แล้วก็เอาพริกขี้หนูแห้งนะคะ แช่น้ำรอไว้เลย ใหม่ใช้ประมาณครึ่งขีด แต่อันนี้เป็นพริกเม็ดใหญ่นะคะ ก็เพื่อนๆถ้าชอบเผ็ดก็เอาพริกขี้หนูเม็ดเล็ก จะเป็นพริกสดหรือเป็นพริกแห้งที่เป็นพริกขี้หนูเม็ดเล็กค่ะ ใส่รวมไปได้เพื่อที่จะได้ให้เขาเผ็ดๆ ต่อมาใหม่ก็จะมาเตรียมในส่วนของที่เราจะตกแต่งนะคะ เนี่ยใหม่ซอยใบมะกรูดไว้แล้วแต่ลืมอัดคลิปนะ เพื่อนๆก็ไปซอยเนาะ อันนี้จะเป็นการทำพริกนะ พริกอันนี้ก็จะเอาไว้สำหรับโรยหน้านั่นเองค่ะ ก็หั่นเป็นประมาณอย่างนี้ หั่นแบ่งเป็นท่อนๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็แผ่ออกมาให้เขาเป็นลักษณะคล้ายๆสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ เวลาซอยจะได้ซอยง่ายๆนะคะ ก็ซอยเป็นแบบนี้ อ่า เอาไว้ตกแต่งให้สวยๆ เพื่อนๆหาผ้าคลุมไว้นิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแห้งได้ ต่อมาในส่วนของเนื้อปลา วันนี้ใช้ปลาอินทรีค่ะ เพราะว่าได้มาจากตลาด เพื่อนๆดูวิธีการขูดนะ ใหม่จะเอาด้านหางเนี่ยไว้ทางด้านขวามือนะคะ แล้วก็จะขูดลงจากซ้ายไปขวาแบบนี้นะคะ เพราะว่าตามแนวเนื้อปลาแบบนี้จะทำให้ขูดง่ายค่ะ ขูดไปเลยไม่เอาหนังนะคะ แบบนี้ให้หมดเลย ปลาที่ใหม่ใช้วันนี้น่าจะประมาณเนื้อเนี่ยรวมๆแล้วน่าจะประมาณหนึ่งโล เพราะว่าให้เขาแบ่งมาครึ่งตัวข้างบนใหม่เอาไปทอด ส่วนครึ่งตัวล่างเอามาห่อหมกนะคะ พอขูดได้แล้วเนี่ยเราก็มานวดๆเนื้อเขาสักหน่อยนะคะ ยียี วันนี้ใหม่ใช้เป็นเนื้อของปลาอินทรีล้วนนะคะ แล้วก็ไม่ได้ตัดท่อนไว้ เอ่อ แล้วก็ไม่ได้หั่นเนื้อบางๆไว้นะคะ ใช้แบบว่ากวนไปเลยเนาะ พอเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วเราค่อยมาทำเครื่องมาทำมาปั่นพริกแกงนะคะ เนี่ยค่ะ ใหม่ก็จะบีบน้ำออกจาก เอ่อ พริกแห้งที่เราแช่ไว้ อันนี้มันเหลือใหม่ก็เลยใส่ไปด้วยเสียดายของนะ ค่ะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปเลย นี่ค่ะ กระเทียมกับหอมใหม่ใช้ไม่ได้หมดนะคะ เพราะว่าถ้าใส่มากไปเดี๋ยวมันซ่ามันปร่าได้นะคะ ก็กะประมาณเดี๋ยวใหม่จะลงสูตรให้อีกที วันนี้เราใช้นมอัลมอนด์นะคะ แทนกะทิ เพราะว่าอยู่ในช่วงคุมน้ำหนัก แล้วก็ใส่กะปิอย่างดีไปด้วยนะคะ สักครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปปั่น วันนี้ใหม่ใช้เป็นนมอัลมอนด์ เพราะว่ากำลังคุมน้ำหนัก แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ย เอ่อ อยาก กะทิยังไงก็อร่อยกว่าอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้หัวกะทิเลยค่ะ หัวกะทิเนี่ยอัตราส่วนที่ใหม่ใช้คือเนื้อปลาสอง หัวกะทิจะเป็นหนึ่งเนาะ แต่ก็กะโดยประมาณนะคะ บางทีอาจจะต้องใช้กะทิมากกว่านั้นอะไร เพราะว่าเวลากวนไปถ้ามันแห้งเกินเราก็ต้องเติมกะทิ เสร็จแล้วใหม่ก็จะมานวดนวดเนื้อปลานะคะ ด้วยนมอัลมอนด์ และใหม่ใช้น้ำปลานะคะ บางสูตรจะใช้เกลืออะไรก็สุดแท้แต่ แต่ที่บ้านของใหม่จะใช้น้ำปลาอย่างดี เพื่อที่การใช้น้ำปลาเนี่ยก็คือเราต้องการกลิ่น เป็นการแต่งกลิ่นนะคะ เราก็ใช้น้ำปลาพอประมาณนะคะ ไม่ได้ใส่เยอะแยะจนมันคาวขึ้นมาอย่างนั้นไม่ใช่ค่ะ มันจะหอมนะ เพื่อนๆลองดู แล้วก็นวดกับน้ำปลาไปในตอนแรกเลย นะคะ แบบนี้ แล้วก็เอาเครื่องแกงที่เราปั่นไว้เนี่ยมาคลุกๆก่อน ซึ่งใหม่จะเททีละครึ่งนะคะ อันนี้คลุกไปก่อนเนาะ คลุกให้เขาเข้ากับเนื้อปลา เดี๋ยวเราคลุกๆอะไรให้มันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกวนด้วยไม้พายกันค่ะ แต่อันนี้ใหม่ให้เขาเข้าเนื้อแกงกันก่อนนะคะ ด้วย ด้วยความที่เนื้อปลาเขาฟูมากนะคะ แล้วก็ เอิ่ม มันไม่ได้เป็นชิ้นเหมือนปลาช่อนอะไรอย่างเงี้ย ใหม่กลัวว่าเขาจะไม่เข้าเครื่องแกงดี ก็เลยใช้ทางลัดโดยการนวดนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ได้ ห่อหมกนะคะ เพื่อนๆ ใหม่จะบอกเคล็ดลับนิดนึง นั่นก็คือ ยิ่งกวนนานยิ่งเข้าเนื้อยิ่งอร่อยค่ะ แล้วเราก็ตอกไข่ใส่ลงไป อ่ะ มีเปลือกไข่ด้วย <laughs> เอาออกนิดนึง โอเค แล้วก็ใส่ไข่ ไข่ที่ใหม่ใช้ก็คือไข่เป็ด วันนี้ใช้แค่ฟองเดียวนะคะ เพื่อเพิ่มให้เขา ฟูขึ้นมาเวลานำไปนึ่งนะ นี่ค่ะ ก็นวดนวดไปให้เขาเข้าเนื้อนะคะ เนี่ยเริ่มมาใช้พาย เวลาคนเราก็จะคนไปทางเดียวกันนะคะ ตะล่อมตะล่อมขอบขอบมาให้เขาหล่นลงมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ คนไปนะคะ เนี่ยเนื้อก็จะเข้าประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆคนนานกว่านี้ยิ่งดีนะคะเพื่อนๆ คนนานให้แบบเขาเนื้อเนียนเลยอะ ยิ่งเนียนยิ่งเหนียวยิ่งอร่อยนะคะ ต่อไปในส่วนของใบยอ ใบยอบางท่านจะใช้ใบยออ่อนนะคะ แล้วก็มีใบชะพูด้วย เพราะใหม่กลัวว่ามันไม่พอ แล้วก็มีของอะไรต่างๆที่เราเตรียมไว้ อ่า แล้วก็มีแป้ง อันนี้ใหม่จะใช้นมอัลมอนด์นะคะ ไปละลายกับ แป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็วิธีทำเนี่ย เพื่อนๆใส่นมอัลมอนด์ แล้วก็แป้งข้าวโพดละลายให้เข้ากันก่อน แล้วค่อยเปิดไฟนะคะ เสร็จทีนี้ก็เอาไปลนไฟโดยที่คนตลอดนะ พอไฟเริ่มร้อนเนี่ยเอาลงเลยนะคะ อย่าให้เขาจับตัวเป็นก้อนใน ในหม้อ เพราะมันจะเละ มันจะเสียใช้ไม่ได้ ทีนี้มาในส่วนของใบยอ ใหม่ใช้ใบยอแก่นะคะ เพื่อนๆ ใบยอแก่แต่เอาไปต้ม ต้มนะคะ ไม่ใช่ลวก เพราะไม่งั้นมันจะแข็งด้วย และการต้มเนี่ยมันจะช่วยล้างความขม บางทีใบยอแก่มันจะขมเนาะ พอต้มเนี่ยแล้วต้มเสร็จแล้วก็ล้างน้ำ แล้วก็เอามาฉีก ใหม่ใช้มือฉีกฉีกนะคะ ทีนี้เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนที่จะนำไปรองเนี่ย ใหม่จะใช้น้ำแกงของที่เราคนไว้เนี่ยมาหมัก มาคลุกคลุกคลุกให้เขาเข้าไปในใบยอก่อนที่จะตักไปรองในกระทงนะคะ เพื่อที่จะให้ น้ำแกงเนี่ย น้ำพริกแกงเครื่องแกงเนี่ยมันถึงเข้าไปใน ในใบยอเลยอร่อยนะคะ แบบนี้ อันนี้เป็นสูตรของที่บ้าน จะบอกนิดนึงว่าบ้านใหม่ขายห่อหมกนะคะ ขายมาตั้งแต่เด็กเลย คือจำความได้ก็เกิดมาพร้อมกับห่อหมกเลยค่ะ แต่จะใช้ปลาช่อนกับใบยอ แต่วันนี้เรา พลิกแพลงนะคะ จะบอกเพื่อนๆว่าอะไรมันก็ทำได้ ก็อยู่ที่ความสะดวกของเราณเวลานั้น เสร็จแล้วพอเรารองกระทงแล้วเนี่ย เราก็มา ตักใส่ประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนของกระทงเนี่ย เดี๋ยวว่าถ้าใหม่ว่างใหม่จะทำคลิปแยกไว้ต่างหากให้นะคะ แต่วันนี้ลืม <laughs> พอทำเสร็จแล้วนึกขึ้นได้ อ้าวลืมอัดคลิปให้เพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ เดี๋ยวใหม่จะอัดคลิปย้อนหลังให้เนาะ นี่ทีนี้ก็ ทำไปค่ะเพื่อนๆ หยอด หยอดเครื่องแกง หยอด ใหม่จะเรียกว่าน้ำแกงแล้วกันเนาะ หยอดน้ำห่อหมกของเรา น้ำแกงห่อหมกของเราเนี่ยใส่กระทงแบบนี้เลย หอมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้สมุนไพรเยอะเลย นี่ ไอ้ที่เห็นเป็นเสี้ยนๆนะคือเศษปลานะคะ ไม่พอจริงๆด้วยเห็นไหม ใหม่ก็เลยใช้ใบชะพลู อันนี้คือปลอดภัยมากเลย เพราะว่าเก็บจากหน้าบ้านนะคะ ค่อยๆหยอดไปค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องรีบร้อนเนาะ เป็นแบบนี้ อันนี้ใหม่ไม่ได้ใช้เนื้อปลาผสมเลย ก็หมายถึงว่าเนื้อปลาที่หั่นนะคะ ถ้ามีเนื้อปลาหั่นเนี่ย แล้วใส่ไปด้วยมันก็จะยิ่งสวยเนาะ แต่อันนี้ก็คือแบบเน้นทานเอง อ่า เป็นแบบลักษณะแบบนี้นะคะ จริงๆห่อหมกไม่ยากเลยค่ะ แต่ต้องใจเย็นแล้วก็มีเวลาให้เขานิดนึงนะคะ สนุกด้วย ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบทำอาหารเนี่ย ลองทำห่อหมกดูนะคะ ก็จะเดี๋ยวเราจะเตรียมนำไปนึ่งในระหว่างนี้เนี่ย เราไปตั้งหม้อรอได้เลยนะ ตั้งน้ำนะคะ ให้เดือดจัดเลยค่ะ ทีนี้เรามาโรยแป้งนะคะ จะแต่งหน้าเขาให้สวยงามกันแล้ว เพื่อนๆก็ใช้วิธีโรยแบบนี้ได้เลยนะ อย่าลืมนะคะ การกวนแป้งใน ในหม้อแป้งที่เราใช้โรยเนี่ย เอาแค่ว่าพอเขาห่อ พอเขาเริ่มร้อนพอนะคะ แล้วก็รีบยกลง แล้วก็คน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 ให้เขาคลายร้อน แล้วก็ค่อยมาใส่ถ้วยค่ะ เพราะว่าถ้าให้มันสุกในหม้อเลยอ่ะ มันจะข้นเกินไปแล้วใช้ไม่ได้ไม่สวยนะคะ กะทิก็ใช้วิธีเดียวกันเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมต้องใช้ผ้าคลุมนิดนึงไม่งั้นจะแห้งนะคะ สำหรับ ใบมะกรูดหั่นฝอยแล้วก็พริกแห้งเนาะ แต่ก็ใช้ได้อยู่ เวลาโรยก็โรยทั่วๆ แต่ไม่ต้องโรยเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวขมค่ะ พอประมาณให้เขาหอมๆพอนะคะ เชื่อไหมคะว่าเครื่องแกง ถ้าเครื่องแกงถึงเนี่ย มันจะกลบกลิ่นนมอัลมอนด์ได้เลย อันนี้มีไข่ปลาด้วยนะ เราก็เอามาประดับตกแต่งอย่างนี้ได้เลยนะคะ ไม่มีกลิ่นเอานมอัลมอนด์เลยค่ะ แต่อาจจะแบบความหวานความหอมความมันเนี่ย เขาก็จะสู้กะทิไม่ได้อยู่แล้ว แต่ใหม่ลดน้ำหนักอยู่ช่วงนี้นะคะ ก็เลยใช้นมอัลมอนด์แทน ก็เป็นไอเดียเผื่อเพื่อนๆคนไหนก็อยู่ในช่วงไดเอทเหมือนกัน อาจจะนำวิธีนี้ไปใช้ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรยพริกแล้วเห็นไหม ดูดีขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆ น่ารับประทานไหมคะ เรื่องการตกแต่งหน้าตาเนี่ยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ นี่ค่ะก็เสร็จแล้วเนาะ ไปนึ่งกันเลย อันนี้ก็ใช้ไฟแรงนะคะ แล้วเดี๋ยวเปิดไฟเสร็จก็ อ๋อ เรานึ่งไปแล้ว ใส่ไปในลังถึงแล้วอย่างนี้ อ่า เสร็จแล้วก็หน้าตาจะประมาณนี้ น่ารับประทานไหมคะ หอมฟุ้งชื่นใจเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทานกันค่ะ
แล้วห่อหมกของเราแต่ว่าดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่า ดีต่อคนที่คุมน้ำหนักพูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่า ใช้นมแอลมอนด์แทนกะทินะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน อืม นี่เนื้อชั้นเนื้อของเขา ประมาณนี้นะคะ อ่า กินกับข้าวร้อนๆนี่ แล้วก็ เติมน้ำปลาพริกนิดนึง นี่ เพิ่มความหอมและเผ็ด งำ อืม อร่อยมากๆ อืม ลองทำทานนะคะเพื่อนๆ ไปก่อนนะคะ อืม อีกคำหนึ่ง อืม สวัสดีค่ะ